แล้วบ้านถาวรที่เขายกที่ให้เหรอ ใช่ไหมยกข้ามเหรอ ได้ก็เดี๋ยวไปสร้าง หลานเรียนอยู่ใช่ไหม ครับ ป.4 เนาะ ก็แต่ได้เบี้ยผู้สูงอายุ
ประสงค์ที่นำทหารไปช่วย ทำบ้านให้แก่ผู้ยากไร้อะค่ะ
หน้าที่ของกองทัพบก ที่สำคัญมีหลายประการด้วยกันนะครับ เช่นหน้าที่หลักก็คือเตรียมกำลังป้องกันราชอาณาจักร หน้าที่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่มีประโยชน์ก็คือการพัฒนาประเทศและการช่วยเหลือประชาชน เนื่องในวันที่ 12 สิงหาคมเร็วๆนี้จะเป็นวันแม่แห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ในโอกาสอันนี้ มณฑลทหารบกที่ 32 จึงได้ร่วมมือกับจังหวัดลำปาง และเทศบาลเมืองเขลาง ทำการสร้างบ้านผู้ยากไร้จำนวนหนึ่งหลัง ให้กับครอบครัวที่ยากจนจำนวนหนึ่งครอบครัว การดำเนินงานนะครับมณฑลทหารบกที่ 32 ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานจำนวน 20 นาย ร่วมมือกับจังหวัดและเทศบาลเมืองเขลาง เข้าทำการสร้างบ้านผู้ยากไร้ตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม คาดว่าจะแล้วเสร็จในวันที่ 30 สิงหาคมนี้ เมื่อบ้านผู้ยากไร้แล้วเสร็จนะครับ ก็จะทำให้ครอบครัวที่ยากจนครอบครัวนี้สามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ มีคุณภาพชีวิต และมีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น ซึ่งตรงกับนโยบายของกองทัพบกที่ว่ากองทัพบก จะไม่ทอดทิ้งประชาชน และจะยืนเคียงข้างประชาชน ช่วยเหลือประชาชนอยู่เสมอครับ